สวัสดีครับพี่น้องครับ มาใน EP 2พี่น้อง หลังจากที่พัน มันบ่คือเนาะผมเลยไปสอมแพ้ไหมพี่น้องครับ ไปสอมแพ้ไปเฮ็ดไหม ขึ้นได้พี่น้องบ้านไปแล้วพี่น้องเม็ดฟู่ๆกันในแหบ่เหลือพี่น้องเซ็ตแท้ๆ มาพี่น้องมาสิพากันไปเอาปลาสวายขึ้นครับเดี๋ยวผมสิลากมาฟังหน่อยพี่น้องครับมันเบิ่งไกลๆแม่เนาะ อู้พี่น้อง เม็ดฟู่ๆกันเลย บ่เหลือครับพี่น้องครับเม็ดจวดจวด เม็ด เบิ่ง แล้วบอกแล้ว เราได้ไปเอา กล่องตามเลยเนาะ ที่ห้าวมาฟังเลยครับ เดี๋ยวดึงมาฟังเลยเพิ่นเนาะเอาไปพี่น้องเด้อ งับขากล่องในครับมันไม่เห็น เห็นหมดเลยพี่น้อง เอา โอ้หล่มซะเนาะ กล่องสิหงายเลยพี่น้องเลย โอ้ทั้งมือทั้งแกงครับโอ้สงสัยเหรอเฮ้ย เป็นยังบ่ โตดน้ำตาไว้ยากอีกเด้ โอ้ยแสงบัวว่าพี่น้องเลย ทั้งมือทั้งแกงครับ ให้พี่น้องเบิ้งกันนะ มา เดี๋ยวจะขึ้นมามันนี้ครับกระมังอยู่นี่ ดึงสายกันดึงตั้งๆนะครับ ของแท้ของแท้ เพิ่มเอา ไพ่บึมบึมมากคนเลยครับ เพิ่งมักไปโดนเติบ ภารกิจพิชิตสวาย อันเดียวกันนะ มาครับ นี่ เดี๋ยวไม่ไกลครับ และแล้วก็เสร็จจนได้พี่น้องครับสวายครับผม สวายเบิร์ดกันพี่น้องเลย หลังจากที่ไปซ่อม แพมาใหม่ครับ <laughs> ไปแล้วครับเอา เดี๋ยว ประสบความสำเร็จพี่น้องครับ แต่อยู่กลางสาหนึ่งมันอยู่กลางสา มีหลายตัวอยู่นะเลย ที่แรกตัวแรกครับเดี๋ยวสิลองไปบ้านนี่มึงยังเทียนนะครับ ได้บ่ได้กะ ได้ตัวนี้อยู่ประมาณจะ บ่ขาดพี่น้องหาโลบ่น่าขาดหาโลนะครับนะ ผมจะมาเบิ่งแกะ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ยยังปักมือ อ๋อ บ่น่าสิขาด5 โลครับบ่ขาดหรอกครับ5 โลนี่ เอาไงอยู่พี่น้อง ปล่อย3 ปี ครับผม เอาพี่น้องครับ คลิปนี้กะประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องครับ <laughs> ตัวสิได้ไปสอมเพชรโดนเติบพี่น้อง ครับผมเอาคลิปนี้กะ พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสูงขึ้นเก่าครับเดี๋ยวใบพอขึ้นมาเลย คลิปนี้ ก็ฝากพี่ฝากน้องครับซอยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อ้ายเอส คำล่องให้เราเลยครับ ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องครับบอนกันพี่น้องเลยคูมันว่าจะเอาขึ้นให้เมดนะครับเพราะว่ามันป่าหน่อยมันบ่อยู่พี่น้องครับ ปล่อย40 50 ตัวบ่ฮู้ว่าเหลือเท่าไหร่เอาไปกินแล้ว4-5 ตัวพี่น้องครับ นี่ตัวนึงเอาพี่น้องครับไปพบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสมครับสวัสดีครับผม